ประวัติหลวงพ่อกวย ชุตินธโร หลวงพ่อกวย ชุตินธโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโฆสิตาราม วัดบ้านแค ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นพระเกจิอาจารย์เรื่องวิทยาคม รุ่นเก่าอีกรูปหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลาง ชาติภูมิหลวงพ่อกวย เดิมชื่อ กวย ปั้นสน เกิดเมื่อวันที่สอง พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ณ หมู่บ้านบ้านแค หมู่เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท โยมบิดามารดา ชื่อนายตุ้ย และนางต้วนเดชมา ท่านเป็นบุตร คนสุดท้องของบิดามารดา ในช่วงวัยเยาว์ มารดาได้นำมาฝากไว้กับหลวงปู่กวด ณ วัดบ้านแค เพื่อให้เรียนหนังสือ ครั้นเมื่อครบอายุบวชได้เข้าพิธีอุปสมบท เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโบสถ์ ตำบลโพงาม อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท โดยมีพระชัยนาทมุนี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อปา วัดโบสถ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ริ่ง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ชุตินธโร เมื่ออุปสมบทแล้ว ได้มาจำพรรษาอยู่ ที่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่มา เป็นเจ้าอาวาส พระกวยหัดเทศ เวสสันดรชาดก หลังจากนั้นได้ไปเรียนวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาด หรือโรคห่า และโรคไข้ทรพิษ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้เดินทางไปเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานและวิทยาคม ตลอดจนวิธีทำเครื่องรางของขลังกับหลวงพ่อศรีวิริยะโสภิตแห่งวัดพระปราง จังหวัดสิงห์บุรี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านได้มาจำพรรษาที่วัดหนองแขม ตำบลดงคอน อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เพื่อเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับโยมป่วน บ้านหนองแขม และเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับหมอใหญ่บ้านบางน้ำพระ ในขณะที่พักจำพรรษาที่วัดหนองแขม ได้มีพระภิกษุชื่อ แจ่ม เดินทางท่องเที่ยวไปพบตำราเป็นสมุดข่อยอยู่ในโพรงไม้ แต่เอามาไม่ได้ เพราะตำรานั้นมีอาถรรพ์แรงมาก จึงได้มาชักชวนพระกวยให้ไปดู ปรากฏว่ามีตำราอยู่โพรงไม้จริง มีรอยคนเอาพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาใต้โคนไม้ พระภิกษุกวยจึงได้จุดธูปบอกเล่า และอธิษฐานว่า ถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้าจะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์แก่วัด และช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น ก่อนอัญเชิญตำรานั้นมาเก็บไว้ ครั้งหนึ่ง ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดบางตาหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้มาเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ได้เรียนวิชา ทำแหวนแขน ตะกรุดมีดหมอ และอื่นๆ ศิษย์ร่วมรุ่นของหลวงพ่อที่เป็นที่รู้จักกัน คือหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย ต่อมาเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อกลับมาอยู่วัดบ้านแค หลวงพ่อได้สักให้ศิษย์มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน ในช่วงนั้น ข้าวยากหมากแพงโจรร้ายเต็มบ้านเมือง โดยเฉพาะแถบภาคกลางตอนล่าง นครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทอง สุพรรณบุรี เป็นแหล่งกบดานของโจรเสือร้ายหลายกลุ่ม ชาวบ้านแคได้อาศัยบารมีหลวงพ่อกวย เพื่อคุ้มครองครอบครัวและทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ ก็จะเอามาฝากหลวงพ่อที่วัด จากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ที่บ้านแค เล่าว่าพวกโจรเสือไม่มีใครกล้ามาลองดีกับหลวงพ่อกวย มีอยู่รายหนึ่งเป็นเสือมาจากอ่างทอง พาสมุนล้อมวัดบ้านแคตอนกลางคืน เห็นว่าวัวควายของชาวบ้านที่ลานวัดมีเยอะมาก แต่ก็โดนตะพดหลวงพ่อจนต้องรีบพาสมุนกลับและก็ไม่มาแถวบ้านแคอีกเลย เขาว่าในสมัยนั้น เมื่อโจรเสือเดินผ่านวัดหลวงพ่อ ต้องยิงปืนถวายทุกครั้ง หลวงพ่อกวย ไม่ชอบการก่อสร้าง ชอบความเป็นอยู่สมถะ แม้กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นไม้ทรงไทยโบราณ แต่การก่อสร้างนั้นหลวงพ่อยกหน้าที่ให้กรรมการวัด แม้การก่อสร้างก็ให้กรรมการวัดและชาวบ้านทำ ดังนั้นวัดบ้านแค จึงมีแต่กุฏิเก่าๆ ลำดับสมณศักดิ์วันที่ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงพ่อกวยได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อกวยได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไท หมอได้วินิจฉัยโรคว่าเป็นโรคขาดอาหารมาเป็นเวลา สามสิบ ปี แพทย์ได้ให้สารอาหารประเภทโปรตีนกับหลวงพ่อเป็นเวลาถึงหนึ่งเดือน ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย อยู่โรงพยาบาลได้ไม่นาน ท่านก็กลับวัด เมื่อกลับวัดหลวงพ่อก็ยังได้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งครั้ง เช่นเดิม อีกทั้งยังคงคร่ำเคร่งในการสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคล อีกหนึ่งปีให้หลังจากอาการเจ็บป่วย ท่านก็ได้ระบุวันมรณภาพของตนเองไว้ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งในท้ายที่สุดท่านได้มรณภาพในเช้าวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบสี่ พรรษา วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม เนื่องจากท่านเป็นเกจิดังที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า ทำให้มีวัตถุมงคลหลากหลายรูปแบบ เช่น เหรียญหลวงพ่อกวย รูปหล่อหลวงพ่อกวย ผ้ายันต์ และขี้ผึ้ง ปลัดขิกเป็นต้น โดยหลวงพ่อกวย พุทธคุณที่โดดเด่นได้แก่ เรื่องงานและโชคลาภ รวมไปถึงเรื่องของเสน่ห์ เมตตามหานิยม ดังจะเห็นได้จากคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย ที่โด่งดังจนเกิดเป็นเพลงดังอย่างคาถาขุนแผน พุทธคุณของหลวงพ่อกวยกลายเป็นตำนานและเรื่องเล่าขานกันปากต่อปาก จนปัจจุบันแม้ว่าท่านจะมรณภาพแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ที่สนใจเลื่อมใสศรัทธาและลูกศิษย์ทั่วไทยเดินทางเข้ามากราบไหว้รูปปั้นและสังขารหลวงพ่อกวยในโลงแก้ว ตลอดจนเช่าวัตถุมงคลที่วัดโฆสิตารามอย่างไม่ขาดสาย อย่างไรก็ดี ตามประวัติหลวงพ่อกวยเคยสอนลูกศิษย์ว่าวัตถุมงคลที่สร้างขึ้น สร้างเพื่อเป็นที่ระลึกส่งเสริมให้ทำความดี เรียกขวัญกำลังใจในการทำมาหากิน นอกจากลูกศิษย์จะบูชาหลวงพ่อกวย จะต้องหมั่นประพฤติดี ปฏิบัติดี มุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานร่วมด้วย ปัจจุบันวัดโฆสิตาราม และบรรดาศิษย์หลวงพ่อกวย ได้ยึดถือเอาวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวันทำบุญประจำปี เพื่ออุทิศและรำลึกถึงหลวงพ่อกวย สุดท้ายนี้ขอจบคลิปของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามไว้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปก่อนจากกันขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่างกายแข็งแรง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ